สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพ มื้อนี้ก็พบพ้อกันในวันอาทิตย์ที่ 4 กะ <coughs> มื้อนี้ลงมาประมาณบ่ายโมงพี่น้อง ค่าติดลูกมอง ติดลูกมอง 7 เซน N11 75 ตา เป็นมองที่ใส่ดัก บ่แม่นมองไล่ สิบ่มีทุ่น บ่มีปอม เฮาสิมาแขวนทุ่นใหญ่ประมาณสามทุ่น หรือว่าเอิ้นว่าสามปอม <coughs> ใส่สองขอข้าง แล้วก็ใส่กลางทุ่นหนึ่ง คือใส่ขวางน้ำ ใส่ข้ามฝั่งน่ะนะพี่น้อง ครับ บัดนี้ก็ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหาแนวใด เฮ็ดจั่งใด สิได้มองหรือว่าหว่านแห ก็แล้วแต่โอกาสที่สิมีมาให้ ถ้าเห็นหมู่ปลาก็หว่านแห ถ้าบ่เห็นผมก็ไล่มอง เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปติดตามกันครับ ตำปอกๆ แป๊กๆ พี่น้อง บ่หลายดอกคือ ครับพี่น้อง บาทแรกนั้นพี่น้อง เห็นบ่อนตัวหนึ่ง ตำปอกแป๊ก 2 บาท นึกว่ามันสิบ่พอ 10 โต ก็สิได้จักโลจักได้อยู่ โล 2 โลอยู่จัก ปลา 30-40 โต พี่น้อง ไปเบิ่ง ลุ้นเบิ่งบาทใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เราจั่งเบิ่งผลสรุปกัน ของใหม่พี่น้อง โธ่ ไม้คือหลายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไหนกันได้เนาะ ปลาหลาย แต่ว่าไม้สูงไม้หลาย เอาสิแม่วะนี่ ขาดก็ขาดซะ มาบ่เป็นดอก ปลาหลายออกเบิด นี่แต่ไม้ เหลือหยังบ่ โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ ฟ้าฮ้องแฮง อยู่ถึงห่างอยู่ ก็หว่านแหได้บาทเล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้อง หว่านแห 5 บาท จังได้แหน่น้อยหนึ่ง ก็สิอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าโลจักหน่อยนี่ล่ะ เพราะว่าติดหมู่ใหญ่มาหั่นก็ค้างไม้ เดี๋ยวก่อนพี่น้อง ผมเอาใส่กระติกก่อน เดี๋ยวจังเบิ่งสรุปกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง โอ้ ฟ้าฮ้องแฮงพี่น้องเอ้ย นะครับ ประมาณ 13 ถึง 15 โล บ่เกินนั้นครับพี่น้อง เพราะว่าเต็มติกนี่มัน 22 โล นี่มันเหลืออยู่ประมาณครึ่งฝ่ามือครับพี่น้อง ครึ่งฝ่ามือก็เต็ม บ่มีน้ำแข็งจักเม็ด หว่านแห 5 บาทครับพี่น้อง ถืกปลาก็ 5 บาท แต่ว่าลางบาทก็ได้ 10 กว่าโต ลางบาทก็ได้โล 2 โล 3 โล มีบาทหนึ่งสิคือ แต่ก็ช่วงนั้นปิดโทรศัพท์ เพราะว่าฟ้าฮ้องแฮง ฝนก็สิตก เพราะฝน ย้านฟ้าย้านหยัง เพราะว่าใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายพี่น้อง บ่ได้ใส่กล้องถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ ก็เลยต้องปิดโทรศัพท์ก่อน ครับพี่น้อง สำหรับหว่านแหมื้อนี้ก็ในเวลาประมาณ ผมมาบ่ายโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็สิบ่าย เกือบบ่าย 3 โมงแล้วพี่น้อง เลาะหากลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ เลาะท่านี่ ก็พอได้อยู่พี่น้อง ก็บ่เสียเที่ยวปานใด ว่าสิบ่ได้ทีแรก เพราะว่ามันลม เทิงลมเทิงเป็นหกฟ้าฝนสิตกพุ้นครับ มืดครึ้มอยู่ครับ ฟ้าก็ฮ้องพอฟ้า ครับ ผมก็ได้ขอสรุปว่ามันจั่งใดก็ยังได้อยู่พี่น้อง มันสิครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าฮ้อง ฝนตก ก็ยังมีเวลาเอาอยู่ เราต้องรอ บ่ต้องกลับบ้านดอก คันบ่ได้ บ่ได้เวลาหนึ่งก็ต้องได้เวลาหนึ่ง มันได้คราวเดียวเท่านั้นพี่น้อง บ่โดนดอก ใช้เวลาอยู่ประมาณจัก 20 กว่านาทีหรือ 30 นาทีก็ได้เด้อ ถืกหมู่หนึ่งน้องค้อนก็บาทเดียวก็พอ น้องค้อนก็หมดคือมื้อนี้ก็ 3 4 5 5 บาท 2 บาทหนึ่งได้สิไคๆ แน่ เมื่อมื้อนั้นก็บาทละโล บาทละบ่พอโลก็มี แล้วก็พี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซุคนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฟ้าฮ้องย้าน ขอให้พี่น้องเฮาผู้ที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกผู้คนครับ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี สวัสดีครับ